สวัสดีครับยามว่างเราก็มาคุยกัน วันนี้ เนี่ยมีประมาณเอาเคสแรกก่อนนะฮะคุยกันเล่นๆ เป็นนาฬิกาซึ่งเรือนบางส่งมาซ่อมนะฮะ เรือนนี้นะผมจะไม่บอกยี่ห้อกันแล้วกันนะฮะเป็นนาฬิกาที่ดีนะฮะนาฬิกาสวย ลูกค้าซื้อมานานแล้วน่าจะเกินสิบปีแล้วล่ะ นะครับก็ นาฬิกาเรือนบางข้อเสียของมันก็คือระบบกันน้ำของมันเนี่ยมันจะกันได้น้อย นะฮะข้อเสียข้อดีของมันคือมันสวยมันใส่บางใส่สบายมือ ข้อเสียของนาฬิกาเรือนบางก็คือมันเปราะอ่าตัวนี้ห้ามหล่นนะฮะถ้าหล่นนี่ กระจกซัฟไฟร์ก็จริงกระจุยนะฮะเละหมดเลยเรือนนี้เป็นนาฬิกาสามชิ้นนะฮะคือจะมีฝาหลัง มีตัวเรือน และตัวเรือนนี่แบ่งเป็นสองอ่าสองชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะฮะสำหรับ เป็นเป็นขอบวงแหวนอันหนึ่ง เวลาจะ ทำเครื่องเนี่ยถ้าเปิดฝาหลังแล้วซ่อมก็ปกติแต่ถ้าจะถอดเข็มคุณต้องถอดจากด้านหน้า นะฮะต้องถอดต้องถอดด้านหน้ามันจะเป็นกระจกหลุดออกมาเหมือนแว่นตาอันหนึ่งเลยอ่ะก็จะมีกระจกแล้วก็จะมีขอบอันนี้ติดมาด้วย เจ้าเรือนนี้ อ่ามันใช้เครื่องที่เราเรียกว่า อี ที เอ ฟ้า อี ที เอ ฟ้าหน้าตาเป็นงี้ฮะ อ่าตัวนี้ผมไม่อยากถอดนะฮะเพราะถอดแล้วใส่ยาก อี ที เอ ฟ้าจะเป็นลักษณะนี้ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องที่ดีเลยนะฮะเป็นเครื่องสวิตที่ดีมาก นาฬิกาหลายยี่ห้อ ของสวิตอย่าให้เอ่ย ชื่อเลย ใช้เครื่องเคยใช้เครื่องตัวนี้แล้วก็เลิกใช้ไป อาจจะด้วย ลดต้นทุน อะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะก็ใช้เครื่องด้อยลงนี่คือเครื่องที่เกรดดีมากๆเลยนะฮะ นาฬิกาแพงสุดๆยี่ห้อหนึ่งผมก็เคยเจอ เขาก็ใช้เครื่องตัวนี้แหละเพียงแต่ว่า เอาเจ้าฝาตัวนี้ออก แล้วก็ไปตีตาไปตีสัญลักษณ์แล้วก็ครอบหรือไม่ก็เอาแผ่นโลหะแผ่นหนึ่งเนี่ยค่อมลงไปเลย เขาก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้นะครับเครื่อง อี ที เอ มีสองสีนะฮะมีรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้า รุ่นสองมันจะเป็นสีเขียวผมไม่รู้รุ่นไหนออกก่อนนะฮะ แต่ดีทั้งคู่คุณภาพใกล้เคียงกัน <coughs> นะครับ อ่าเรามาว่าถึงเจ้าเรือนนี้ เจ้าเรือนนี้นะครับลูกค้าอ่า ก็นำเข้านี่แหละไปเปลี่ยนถ่าน ก็ห้างห้างหนึ่ง ชื่อ ร้านร้านหนึ่งแหละที่มีสาขาเยอะๆในห้างนั่นแหละไม่เอ่ยชื่อนะครับ เขาเปลี่ยนถ่านก้อนละ หกร้อยห้าสิบบาท ร้องโอ้โหเลย หกร้อยห้าสิบถ่านก็คือเรเนต้านี่แหละ เบอร์ก็ไม่ได้เบอร์พิเศษไม่ได้บางเบอร์อะไรหรอก เอ่อผมเคยเจอเลเนต้าแพงจริงๆนะฮะเบอร์เจ็ดห้าหนึ่งอ่าอาจจะไม่คุ้น ก้อนหนึ่งอ่ะต้นทุนอ่ะตอนที่เอามาเนี่ยพันสองนะฮะแล้วก็ร้านร้านที่ขายถ่านก็บอกว่าต่อไปมันจะขึ้นไปพันแปดตอนนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยเจอยี่ห้อไหนที่ใส่ number เจ็ดห้าหนึ่งบางเฉียบเล็กนิดเดียวนะฮะอ่ะเพราะว่าถึงเจ้าเรือนนี้ <coughs> พอเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วไม่เดิน พอไม่เดินก็กลับไปหาร้านร้านไม่คืนนะฮะไม่คืนค่าถ่านให้นะครับก็บอกว่าลงบัญชีไปแล้วคืนไม่ได้ เมื่อไม่เดินก็ส่งให้ร้านว่าจะทำยังไงดีคุณลองตีราคามา เขาตีค่าซ่อม หกพันห้าร้อย โอ้โห เอ่อในราคา หกพันห้าร้อย นะครับผมขอลูกค้าวันละหนึ่งลายก็พอนะฮะกำไร หกพันห้าร้อย อ่าตีซะว่าค่าซ่อมเนี่ย ห้าพัน กำไรนะกำไรวันละ ห้าพัน เดือนละแสนห้าถอยเบนซ์เดียวถอยเบนซ์ได้เลยมีเงินส่งค่าเบนซ์แล้วนะครับเครื่องเจ้าตัว อี ที เอ ฟ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าถ้าเขาตีราคาซ่อมแพงมากๆจริงๆเนี่ยยกเครื่องมาทิ้งดีกว่าวางเครื่องใหม่มันมีขายเราได้เครื่องคุณภาพเต็มร้อยนะฮะทุกส่วนคือเราจะอ้างไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเรายกเครื่องบางคนเนี่ยแค่สะกิดเสีย <coughs> นะฮะอพอซ่อมไปสักสามเดือนกลับมาใหม่เขาก็อ้างว่า เฟืองเสียอ้างไปนู่นคือมันก็สามารถที่จะโยกไปเรื่อยตัวนั้นเสียตัวนี้เสียแต่ถ้ายกเครื่องอ้างไม่ได้เพราะมันเต็มร้อยมันคือใหม่ทั้งหมดนะครับถ้าแพงจริงๆนะฮะแต่ผมไม่สนับสนุนการยกเครื่องนะครับผมสนับสนุนการซ่อมยกเว้นว่าเครื่องเสียหายมากจริงๆ circuit ก็เสียวงจรก็เสียน้ำเข้าขั้วขาดอะไรประมาณอย่างเงี้ยเกินกว่าสามจุดยกเครื่องทิ้งเลยนะคืออย่าไปซ่อมเลยซ่อมจุดหนึ่งอีกสามเดือนเป็นอีกจุดหนึ่งอีกสองเดือนเป็นอีกจุดหนึ่งมันเถียงกันไม่จบนะครับว่าถึงเจ้าเรือนนี้เขาซ่อมด้วยราคา หกพันห้าร้อย ลูกค้าหอยเลยฮะอันนี้ลูกค้าเสียไปแล้วนะครับหกร้อยห้าสิบเสียไปแล้วก็มาหาที่ร้านผมก็บอกทีแรกเลยผมก็ผมก็ตีผิดอ่าพอบอกเขาเลยก็บอกเขาว่าโอ้ยพันเดียวอ่าแต่เช็คไปเช็คมามันมีเฟืองเสียก็เปลี่ยนเฟืองอีกตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทพันพันต้นต้นบอกให้อ่าผมบอกให้เท่านี้นะฮะในราคาพันต้นต้นอันนี้เรียบร้อยแล้วครับซ่อมสองวันก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ตรงปลายเข็มเกิดมีสนิมขึ้นเราก็เช็ดสนิมให้แต่เรือนนี้ต้องระวังนะฮะระวังเรื่องการกระแทกการตกแล้วก็ระวังน้ำอย่าเผลอใส่กระโดดน้ำเข้านะฮะเนื่องจากว่าฝาเห็นไหมฮะฝานี่เป็นลักษณะฝาอัด ในฝาอัดเนี่ยตอนเราออกมาจาก ห้างใหม่ๆเลยเนี่ยกันน้ำได้ทุกเรือนแหละนะฮะ แต่พอเราใช้ไปสักพักหนึ่ง มีการเปลี่ยนถ่านมีอะไรแล้วก็ตาม ฝาเจ้าพวกนี้มันเกิดการคลายตัวคือคลายตัวนี่หมายความว่าแรกๆคือมันแน่น แล้วพอเราเปิดเข้าเปิดออกปั๊บ หลายๆครั้งมันก็จะแน่นไม่เท่าเดิม ระบบกันน้ำมันก็จะด้อยลงนาฬิกาทุกยี่ห้อนะฮะออกมาใหม่ๆเนี่ยกันน้ำได้ดีหมดแหละ แต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่ง ถูกแดดถูกฝนถูกเหงื่อ มันก็จะคลายพอคลายปุ๊บระบบกันน้ำมันก็จะด้อยลงเราจะทำระบบกันน้ำตัวนี้ให้เท่ากับบรรดา Luminox ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้ถ้าจะทำได้กรณีเดียวเลยก็คือปิดตายให้หมด นะฮะปิดตายก็อีพ็อกซี่นี่แหละ ปิดตายให้หมด แล้วเวลาเปลี่ยนถ่าน เวลาซ่อมทำไงอ่ะปิดตาย นะทำได้นะครับทำให้กำน้ำสองร้อยเมตรก็ทำได้ แต่ทำแล้วมันส่ง ผล สร้างปัญหาในระยะยาวอ่า เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนไงอ่ะงัดกันอีพ็อกซี่แข็งโป๊กงัดกันฝาเผลอแตกหมด นะครับอ่าอันนี้เคสแรกนะฮะ เคสที่สองเดี๋ยวถ้ากลับไปแล้วยัง แผนวงจรยังอยู่เราจะมาคุยกันในเรื่องนาฬิกาดิจิตอลนะครับ อ่าเจ้าเรือนนี้ ก็ถึงเวลาส่งมอบลูกค้าลูกค้าเสียผม จ่ายให้ผมพันกว่าบาทเองนะฮะพันกว่าบาทไม่ต้องเสียหกพันห้านะฮะประหยัดไปประมาณห้าพัน อ่าจะจะบอกว่าเอ้ยเขาซ่อมดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่าก็มา พิสูจน์กันได้นะฮะ สูงสุดเลยอ่าผมว่าถ้ามันแย่มันมัน ไม่ไหวจริงๆก็ยกเครื่องเขาบอกว่าเขาจะซ่อมได้ดีกว่าการยกเครื่องเป็นไปไม่ได้การยกเครื่องคือได้เครื่องใหม่เต็มร้อย ให้ซ่อมยังไงก็สู้การยกเครื่องไม่ได้นะฮะแต่เราไม่สนับสนุนการยกเครื่องนะฮะถ้าไม่สุดๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราพบกับเคสที่สอง อ่า คุยกัน มันๆในเรื่องที่สอง มันไม่มันไม่รู้ถ้าไม่มันเดี๋ยวสั่งข้าวมันไก่ให้ อ่า ในการเรื่องนี้ เคสนี้สามหนึ่งแปดสอง เข้ามาด้วยอาการน้ำเข้า แล้วต้องการทำ นาฬิกาให้สวย อ่าจะสังเกตนะฮะก็ เป็นปกติของนาฬิกาสีขาวนะครับนี่คืออาการเหลือง เนื่องจากการใช้งาน นะฮะมันถูกแสงถูกแดดถูกอะไรบ่อยๆมันก็เป็นได้เหลืองนะฮะ สังเกตนะฮะนาฬิกาเดินปกติ อ่าตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนถ่านให้เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันว่านาฬิกาเดินปกตินะฮะ อ่าลองจับเวลาดู <coughs> ก็เข็มก็เดินเห็นไหมฮะ แต่เรือนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันแปลกแปลกยังไงไม่รู้ อ่าเอาละ <coughs> ก็ต้องใช้ไปก่อนแล้วครับไม่งั้นก็ต้องซ่อมนะฮะคือเรือนนี้อาจจะมีการซ่อมมาก่อนนะครับแล้วช่าง ใช้เครื่องที่เป็น อืมอยากจะอยากจะรื้อเครื่องเห็นไหมฮะรื้อ นาฬิกาเดินไม่เหมือน Luminox Luminox ไม่เดินอาการอย่างนี้นะครับ นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูใหม่นะฮะ กดหยุดนี่เป็น อืม เราตั้งศูนย์ตั้งศูนย์ใหม่นะฮะสมมติว่าเราตั้งมาที่ศูนย์ตัวนี้เลยโดยปกติเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ Luminox จะเป็นลักษณะนี้ อ่าเอานาฬิกาโดนยำก็มาใช้กันหมดเลยฮะผมก็โดนเนี่ยตัวนี้ก็ยำมานะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เลยอ่าตัวนี้ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเอาตัวชัดๆหน่อยดีกว่า อ่าตัวนี้ชัดหน่อยนะฮะอ่าสังเกตนะครับเข็มวินาทีนะฮะ เข็มวินาที นะครับเรากดจับเวลานะครับพอเรากดจับเวลาเข็มตัวนี้จะไม่วิ่งนะฮะเพราะตัวนี้ไม่ใช่หน่วยวินาที อ่าลืมไปว่าเรือนนี้เสียลืมตัวนี้เอาไว้เป็นอะไร
สี่ เอามาเอามา แล้วมันนี่ อาจารย์หมอ เตรียมสมุดที่ไหน ที่ก็คือ หาเด็กมาที่เป็น ที่เตรียมอย่างนี้ที่อย่างนี้ ขายยัง ที่มันไม่สวยนะ อ่ามาอย่างแต่ตัวห้ามไม่ใช่อย่างนี้ แล้วปัจจุบันนี้ไม่ต้องขาวดำ
เคสนี้ก็คือเราขูดเอาเจ้า อีพ็อกซี่และยางออกให้หมดนะครับอ่าแล้วก็ไอ้ที่มันเขียนไอ้ที่เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ย ลบออกให้หมดนะฮะอ่าฝาหลังเท่าที่ดูก็คือแตกร้าวแหละสุด แต่ไม่ถึงขั้นวิกฤตที่จะต้อง <coughs> ไม่ถึงขั้นวิกฤตที่จะต้องเปลี่ยนถ่านเออโทษเปลี่ยนฝา โอ้พูดผิดพูดถูกไม่ถึงวิกฤตถึงขั้นเปลี่ยนฝาเราแก้ไขได้แก้ไขให้ระบบกันน้ำกันน้ำได้เหมือนเดิมสองร้อยเมตรได้ ก็เสียเวลาขูดสักนิดหนึ่งแล้ว ทำสีนะฮะอ่าลูกค้าต้อง ต้องการให้ทำสีเปลี่ยนกระจกหน้า เรือนนี้ออกคือออกมาคือปิ๊งแหละปิ๊งสวยเลยแหละ นะฮะก็ติดปัญหานิดเดียวก็คือตรงกระจก bezel ลูกค้ายังไม่ยังไม่มีความประสงค์จะจะใส่ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเรือนนี้เครื่องสวิตช์ฮะเครื่องเป็นสวิตช์ไม่ต้องไม่ต้องไปแก้ไขด้วยการไปเปลี่ยนเครื่องเป็นตัวเดิมใช้อย่างนี้ดีกว่า นะฮะเปลืองเปลืองเงินเปล่าๆเจ้าเครื่องตัวนี้ไม่สามารถแก้ให้เหมือนเดิมได้นะครับแก้ได้วิธีเดียวคือยกเครื่องนะฮะ มันเปลืองสตังค์เปล่าๆยกเครื่อง คุณได้เครื่องสวิตช์แล้วสวิตช์เหมือนกันไม่ต้องกลัว ใช้ต่อไป นะฮะ สู้ต่อไปทาเคชิอ่าเดี๋ยวเราพบกันเมื่อเสร็จแล้วครับ ครับในช่วงต้นๆของคลิปนะฮะอาจจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยมีภาพค้างภาพค้างด้วยอันนี้ โทษกล้องนะครับเราโทษอุปกรณ์ไว้ก่อนเราไม่โทษคนอ่า คนถูกเสมอเครื่องผิดตลอด อ่า ระบบของ Luminox นะครับวิธีใช้มันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อ่าสังเกต เข็มวินาทีมันจะอยู่ตรงนี้ ของเวลา อ่าเดี๋ยวขยับนิดนึง เข็มวินาทีนะฮะเวลาเราจับเวลา ถ้าเราจับเวลานะฮะกดปั๊บ เข็มเข็มวินาทีนี้จะเริ่มเดินแต่ไอตัวนี้ไม่เดิน นะฮะสังเกตไอตัวนี้ไม่เดินเลย นะครับ เวลาเรากดปั๊บ มันจะหยุดหนึ่งส่วนร้อยของวินาทีไม่มีนะฮะไม่มีของ Luminox เรา มีเศษแค่นาทีวินาทีอ่าแล้วเวลากดหยุดปั๊บมันก็จะวิ่งปื๊ดอ่าในขณะที่เรือนที่ส่งเข้ามาให้ซ่อมนะครับ มันจะเดินไม่เหมือนกัน อ่าสังเกตนะฮะ อ่าเวลากดปั๊บเจ้าตัวนี้นี่วิ่งปื๊ดเลยหนึ่งส่วนร้อยของวินาที เห็นไหมฮะหนึ่งส่วนร้อยวินาทีอันนี้เป็นเครื่องอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่ง Luminox ไม่ใช้นะครับไม่ใช้เครื่องตัวนี้ ถูกช่างเปลี่ยนมาไม่รู้ว่าช่างบอกกับเจ้าของด้วยหรือเปล่า การทำคลิปอย่างนี้ผมอาจจะซวยก็ได้เนื่องจากว่าลูกค้าไม่เข้าใจก็จะหาว่าผมนี่แหละเป็นคนแอบเปลี่ยนเครื่องเขาผมไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมเพราะว่านาฬิกาเครื่องรุ่นนี้ผมมีเยอะแยะ อย่างภาพที่เห็น มันวิ่งไปสักระยะหนึ่งประมาณครึ่งนาทีมันก็จะหยุดเห็นไหมฮะ เรากดปั๊บมันก็จะบอกเศษส่วนร้อยของวินาที แล้วก็ ยกเลิกการจับเวลาเพราะว่าเจ้าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยผมมี เยอะ เป็นรุ่นที่ อ่าเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับเป็นรุ่นที่เอามาล้มนาฬิกาเพื่อเอามาทำอะไร ผมไม่จำเป็นต้องไปเอาของลูกค้าตอนนี้อะไหล่ตัวเนี้ยมีเยอะมาก แล้วพร้อมที่จะสละชีพอ่าเรือนนี้เราจึงแนะนำให้ลูกค้าใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องจะมีปัญหาเช่น เครื่องพังตกน้ำตัวนี้เดี๋ยวเราทำกันน้ำก็จบแล้วนะฮะ เครื่องสังเกตนะครับเหมือน Luminox เป๊ะเลยแต่มันเป็นคนละซีรีส์คนละรุ่นกัน นะฮะผมแนะนำให้ลูกค้าใช้ไปก่อนนะครับใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องมีปัญหา แล้วค่อยมาพิจารณาว่าจะยกเครื่องตัวเดิมๆใส่เข้าไป หรือจะยังคงซ่อมเจ้าตัวนี้ต่อไปก็ได้ นะครับเดี๋ยวให้ดูของที่อยู่ ในสต็อกนะครับ อ่าเจ้าตัวนี้ตัวนี้โคโนตัวนี้เครื่องแท้นะฮะ เพียงแต่ว่า ตัวเข็มมันเพี้ยนเพราะว่าไปถูกแปลงมานะครับเจ้าเรือนนี้ก็พร้อมจะสละชีพเพื่อชาติ นะครับเจ้าเรือนนี้เห็นนะฮะตัวนี้สละเรียบร้อยไปแล้วสังเกตขอบกระจกขอบ bezel ฮะมันรูดก็คือเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้ว กลุ่มนาฬิกาเหล่านี้คือกลุ่มที่ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ตามปกติ เนี่ยฮะอย่างเจ้าตัวนี้นี่ก็พร้อมที่จะสละเครื่อง ใช้งานได้ตามปกติ เพียงแต่เราไม่ขาย เราขายแต่นาฬิกาใหม่แล้วก็เอาเจ้าพวกนี้มาทำอะไร เจ้าตัวนี้ผมว่าเร็วๆนี้เจ้าตัวนี้ไปแน่นอน ไม่ได้ขายนะฮะไม่ได้ขายเอาทำอะไร ไซโก้ทั้งหลายทำอะไรได้ครับใครอยากได้ทำอะไรเนี่ยผมทำให้ นะฮะ อ่าเห็นเจ้าเรือนนี้ไหมฮะเจ้าเรือนนี้ไม่มีขายแล้ว เห็นมีคนถามหาสามหนึ่งแปดหนึ่ง อ่าอันนี้สามหนึ่งอะไรจำไม่ได้ละสามหนึ่งแปดอะไร สามหนึ่งห้าหนึ่งอ่าคนถามหาเยอะเพราะมันเลิกผลิตตัวนี้ก็เลิกแล้ว อันนี้สามหนึ่งห้าอะไรสักอย่างเนี่ยห้าสามหรือห้าห้านี่แหละ นะตัวนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ขายใคร แล้วก็มีเจ้าตัวเขียวอ่าตัวเขียวก็ยังอยู่เนี่ยลูกค้าไม่มาเอานี่สละไปหลายชิ้นแล้วมั้งน่ะ เห็นไหมเข็มเข็มร่วงหมดแล้ว นะครับ อ่ามีสมาชิกใหม่มาก็คือเจ้าเรือนนี้นะฮะ ตัวนี้ก็สละก็ เตรียมตัวสละชีพเพื่อชาติยังใช้ได้อยู่บ้างได้บางส่วนนะฮะได้บางส่วนแต่ว่า ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ มายมไม่มีเครื่องมีปัญหาตัวนี้มีปัญหาก็เลยเป็นอะไร นะตัวนี้ก็พร้อมช่วงนี้พร้อมเป็นอะไรทั้งหมดแล้วครับ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปถอดของลูกค้า นะฮะ ไม่มีความจำเป็นถอดถอดให้เป็นคดีทำไม ยืนยันนะครับผมไม่ได้ไม่ได้แตะต้องเครื่องของลูกค้าเลยเจ้าเรือนนี้นะฮะ นะครับ Luminox ถ้ามีงานซ่อมก็ส่งมาได้อะไหล่พร้อม แล้วเจ้าเรือนนี้ถ้าจำเป็นจริงๆก็พร้อมที่จะชำแหละออก เพื่อที่จะมาเป็นอะไหล่อันนั้นไม่มีปัญหาเรื่องเล็ก รู้สึกว่าเรือนนี้ผมจะมีอยู่เรือนหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เจ้าสามหนึ่งแปดหนึ่งหรือสามหนึ่งแปดสองเนี่ยผมจะมีเป็นอะไหล่อยู่เรือนหนึ่งนะ อ่าก็ จะสละตัวใหญ่ไอตัวใหม่หรือจะเอาตัวเก่าก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับก็เรือนนี้ ก็ได้สภาพอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือทำเรียบร้อยแล้วทำสีเข็ม ทำสีขอบ bezel เพียงแต่ว่าเจ้ากระจกเล็กลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะให้ทำเราก็เลยไม่ได้ทำ ส่วนกันน้ำไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็ก ใช้ฝาเดิมนะฮะยังคงใช้ฝาเดิม แล้วก็กันน้ำได้อันนี้เรื่องเล็กมากไม่มีปัญหา นะครับผมคงจะไม่ได้ไม่ได้มีคลิปต่อไปเพื่อที่จะเอาเจ้าตัวนี้มาเทสให้ดูเพราะว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร วันนี้น่าจะเสร็จแล้วไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พอเสร็จแล้วก็ลองแช่น้ำแล้วลองทิ้งเอาไว้ สักวันหรือสองวันดูการเดินของเครื่อง นะครับก็คงจะจบ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ